สวัสดีครับน้องๆม.3 ที่รักทุกคนนะครับ รวมไปถึงน้องๆม.2 นะที่เรียนในเรื่องของอัตราส่วนพื้นที่อะไรต่างๆเนี่ยมันต้องสามารถทำข้อนี้ได้นะครับหรือแวะมาดูก่อนก็ได้โอเคป่ะโอเคมาดูกันเลยดีกว่าครับข้อนี้เพื่อไม่เสียเวลาเราเดินทางมาถึงข้อ48แล้วนะกำหนดให้นะครับวงกลม3วงเห็นไหมมีวงกลมสี เทาอ่อนเทากลางแล้วก็เทาเข้มนะครับ ถ้าเส้นผ่าศูนย์กลางของวงกลมเนี่ยมีอัตราส่วนเป็น1ต่อ2ต่อ3นะครับ ข้อใดต่อไปนี้คืออัตราส่วนของ พื้นที่ว้าวของแต่ละบริเวณที่แรงเงา ข้อนี้ก็ไม่ยากครับ คือเรื่องนี้พี่บอกแล้วว่าพี่ชัดจะพยายามเน้นเรื่องอัตราส่วนร้อยละ เทียบให้พวกหนูแบบเกิดความ ชำนาญน่ะแล้วก็เอาฝึกฝนแล้วก็ไปดัดแปลงเอา นะครับโอเคมาดูกันต่อเลยเพราะนั้นพื้นที่ตรงนี้พี่ชัดให้เป็นรูปในพื้นที่ที่1พื้นที่ที่2แล้วก็พื้นที่ที่3โอเคป่ะเฮ้ย สิ่งที่ให้มาเนี่ยก็คือเส้นผ่าศูนย์กลาง ถูกป่ะแล้วคราวนี้เขาบอกว่าการที่เราจะคิดในเรื่องของวงกลมได้เนี่ย เรื่องพื้นที่เนี่ยพื้นที่วงกลมมีสูตรว่าอะไรครับ พื้นที่วงกลมนะครับสูตรของเราที่จะใช้กันก็คือ พาย r กำลัง2ครับเฮ้ยตรงนี้ต้องได้กันทุกคนนะพาย r กำลัง2แต่สิ่งที่เขาให้มา มันคืออะไรเส้นผ่าศูนย์กลางเท่าแทนว่าตัว d ก็แล้วกันโอเคป่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้อัตราส่วนของเรานะครับพี่ชัดก็จะเปลี่ยนเป็น 1x ต่อ 2x ต่อ 3x โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นที่เห็นเนี่ยคืออะไรลูกอัตราส่วนของ เส้นผ่าศูนย์กลางเพราะฉะนั้นการที่จะเปลี่ยนจากเส้นผ่าศูนย์กลางเป็นรัศมีทำไง ใครตอบได้มั่ง นี่ไง เพราะนั้นรัศมีนะลูกจำเลยนะจำเลยนะ รัศมีเกิดจากเอาเส้นผ่าศูนย์กลางหารด้วย2ครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะได้แล้วลูกหารด้วย2หารด้วย2หารด้วย2จบเลยครับ step ที่1พี่ชัดได้อัตราส่วนของรัศมีวงกลมแล้ว นะครับเพราะฉะนั้น รัศมี วงกลม นะครับได้อะไรบ้างลูก รัศมีของเราก็จะได้กลายเป็น R1 นะ R1 นะ R1 ตัวนี้ก็เท่ากับ x ส่วน2นะ x ส่วน2 R2 ก็เท่ากับเท่าไหร่ลูก 2x ส่วน2นะครับ R3 ของเราก็เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย 3x ส่วน2โอเคปะ เคลียร์ปะ แบบนี้ ง่ายๆเลยโอเคไหมเอาเพราะนั้นเดี๋ยวเขียนแล้วจะดูสับสนเพราะนั้นไม่ใช่เปลี่ยนแล้วกันตรงนี้เป็นหมายเลข1ตรงนี้เป็นหมายเลข2แล้วตรงนี้เป็นหมายเลข3ถูกป่ะรัศมีตัวเนี้ย มันน่าจะเล็กสุดมันคือ 0.5 ตัวนี้ก็ประมาณ1เห็นไหมมันก็ค่อยๆใหญ่ออกไป 0.5 1 ส่วนตัวนี้ก็ประมาณ 1.5 เราเทียบคร่าวๆก่อนแต่พี่ไม่ได้บอกนะว่ามันยาว 1.5 เรายังไม่รู้เลยด้วยซ้ำเพราะนี่คืออัตราส่วนพอการสร้างอัตราส่วนเนี่ยเราจะต้องใส่ค่าคงที่มาค่าหนึ่งซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกค่าคงที่นั้นคือเท่าไหร่ โอเคปะ เอาเพราะนั้นได้อัตราส่วนเรียบร้อยแล้วคราวนี้เราไปคิดพื้นที่วงกลมทั้ง3ครับ step ที่2ลูก พื้นที่วงกลม ทั้ง3วง เพราะนั้นพื้นที่วงกลมเรามีสูตรว่าอะไรนะพาย r กำลัง2ครับ เอาเลยนะ เพราะฉะนั้นพื้นที่ วงกลมนะครับเท่ากับ เท่าไหร่บ้างพี่ชัดขอเรียงไปเลยได้ไหม พายนะครับ ตัวนี้ก็จะกลายเป็น r 1กำลัง2อีกอันนึงก็จะกลายเป็นพาย r 2กำลัง2ลูก อันนี้ก็จะกลายเป็นพาย r 3กำลัง2เคลียร์ไหม ตรงนี้จะกลายเป็นพายครับ r 1เอามาแทนเลยลูกมันคือ x ส่วน2ทั้งหมดยกกำลัง2พายวงเล็บ x ส่วน2ขอโทษไม่ใช่ x ส่วน2ดิ อันนี้คือ 2x ส่วน2ทั้งหมดกำลัง2ตัวนี้ก็คือพายนะครับเอาตรงนี้มาเขียนนะลูก 3x ส่วน2ทั้งหมดยกกำลัง2เขียนให้มันดูดีหน่อย เอา2กระจายเข้ามา เวลากระจายเนี่ยกระจายทั้งเศษและส่วนนะลูก เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะกลายเป็นอะไรครับ พาย x กำลัง2กระจายลงข้างล่างก็กลายเป็นส่วน4ตัวนี้นะเอาค่าคงที่เอาพายขยับไปข้างหลังหน่อยได้ไหมตัวนี้จะกลายเป็น2กำลัง2ก็กลายเป็น 4x กำลัง2แล้วก็พายถูกต้องไหม ไม่เอาดีกว่า เอางี้ดีกว่า เอาพายติดกับตัวเลขดีกว่า ตัวนี้จะกลายเป็น4พาย x กำลัง2ส่วน4ตัวนี้ก็จะกลายเป็น9พาย x กำลัง2ส่วน4เฮ้ย เพราะนั้นอันนี้คืออัตราส่วนอะไร อัตราส่วน1ต่อ4ต่อ9มองออกไหม ตรงนี้ข้างหน้าเป็นเลข1คือตรงนี้มันเท่ากันหมดเลยเราก็ไม่ต้องไปดูอ่ะ โอเคป่ะเฮ้ยตรงนี้มันเท่ากันหมดเลยเพราะนั้นพี่ชัดได้แล้วครับตรงนี้ก็คือ1ต่อ4ต่อ9นี่คืออัตราส่วน พื้นที่วงกลม แต่ละวงก่อน แต่มันยังไม่ใช่อัตราส่วนพื้นที่วงกลมที่เราจะต้องการถูกต้องไหมเราต้องการเฉพาะตรงที่แรงเงา แรงเงา โอเค เอาละ step สุดท้ายแล้วลูก step ที่3ครับ พื้นที่ แรงเงา ถูกไหม พื้นที่แรงเงาอัตราส่วนพื้นที่แรงเงาเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะกลายเป็น อัตราส่วน นะครับเริ่มจากตรงกลางเลยนะ เทาอ่อน เพราะฉะนั้นอัตราส่วนพื้นที่เทาอ่อนเขียนพื้นที่ด้วยดีกว่า อัตราส่วนพื้นที่ เทาอ่อนเทาอ่อนก็ไม่ต้องไปลบกับใครเลยครับถูกปะเทาอ่อนก็คือพื้นที่ตรงนี้ได้เลย ถูกต้องไหมลูกเพราะฉะนั้นเทาอ่อนของเราก็เรียงตามตัวที่น้อยที่สุดเลยครับอัตราส่วนพื้นที่ของเราก็คือ พาย x กำลังสองส่วน4เป็นสมการที่1ต่อไป อัตราส่วนพื้นที่ เทากลาง เทาสีกลางเนี่ยพื้นที่เทาสีกลางเนี่ย ตรงนี้มันคือตรงนี้ถูกต้องปะเนี่ยพื้นที่เทาสีกลางมันต้องเกิดจากพื้นที่วงกลมอันนี้ หมายเลข2เนี่ยลบกับพื้นที่วงกลมหมายเลข1ถูกต้องไหมครับ ถูกต้องไหมมันถึงจะกลายเป็นพื้นที่สีอะไรสีเทากลางโอเคโอเคเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะกลายเป็นอะไรเอ่ย4 พาย x กำลังสองส่วน4ลบกับพื้นที่เทาอ่อนสุดก็คือพาย x กำลังสองส่วน4ตรงนี้ก็จะกลายเป็น3ใช่ไหม3พาย x กำลังสองส่วนอะไรลูกส่วน4ครับเป็นสมการที่2นี่ไงสุดท้าย เทาเข้ม เทาเข้มตรงไหนอ่ะ เนี่ย เทาเข้มก็ต้องหมายถึง บริเวณนี้ บริเวณด้านนอกสุด ถูกป่ะวงกลมใหญ่ ลบกับวงกลมตรงกลางมันถึงจะเป็นบริเวณเทาเข้ม โอเคป่ะโอเคป่ะอ้าวเพราะฉะนั้น มันก็จะกลายเป็นนะลูก9พาย x กำลังสองส่วน4ลบกับ4พาย x กำลังสองส่วน4ลบกันเลยลูกเหลือเท่าไหร่ครับเหลือ5พาย x กำลังสองส่วน4ครับจบ เฮ้ย นี่ไง อัตราส่วนพื้นที่แรงเงาจบยัง จบยังนี่ไง เนี่ยอัตราส่วนพื้นที่แรงเงา3ส่วนมันก็จะกลายเป็นเอาค่าคงที่มาตอบเลยลูก เพราะนั้นอัตราส่วนของเราก็กลายเป็นข้างหน้าเป็นเลข1ก็คือ1ตรงนี้เป็นเลข3ก็คือ3ตรงนี้เป็นเลข5เพราะฉะนั้นอัตราส่วนพื้นที่แรงเงาก็คือ1ต่อ3ต่อ5ครับ ใครอย่าเผลอไปตอบ1ต่อ4ต่อ9ใช่นะ อันนั้นมันยังไม่ใช่นะ โอเคปะ ประมาณนี้ มองเห็นไหมลูกมองเห็นไหม เอา ฝากด้วยนะครับน้องๆแล้วเดี๋ยวเราไปดูในข้อต่อไปกันเลยครับใครที่ทำได้ลองทำเองไปก่อนเลย โอเคปะ อ่ะไปแล้วครับน้องๆโชคดีบ๊ายบาย